สวัสดีค่ะ กำลังใจ FC จากต่างแดนส่งให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เล่นอยู่ไสวะติเล่นอยู่ลาดพร้าวพี่น้องค่ะ ลาดพร้าว101 ไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องค่ะ ไปเป็นกำลังใจ ติดขอบหน้าเวทีไปลุ้นกันค่ะ ไปลุ้นกันว่าน้องสิออกจักโมง ไปลุ้นกันว่าน้องสิใส่ชุดใดมื้อคืนข่อยสะออนคักพี่น้องค่ะมื้อคืนเพิ่นเล่นอยู่หมอชิตแม่นบ่คะหมอชิต2มีคนให้กล่องของขวัญพี่น้องคะน้องก็ตกใจน้องก็ตกใจก็ลุ้นว่า เปิดแน่บ่กล้าเปิดแน่พี่น้องค่ะ ไปลุ้นกันมื้อคืนนี่เพิ่นลุ้นแม่นบ่ค่ะเพิ่นลุ้นเพิ่นบ่กล้าเปิดของขวัญเพิ่นอยู่เทิงเวทีมีคนให้อันของขวัญมาเนาะกล่องบักใหญ่เนาะพี่น้องค่ะโอ้ยข่อยก็สะออนคักเพิ่นอันน้องน้องเนาะสิเปิดก็บ่กล้าเปิดผลสุดท้ายเพิ่นก็เปิดลูกโป่งก็ลอยขึ้นมาเป็นตุ๊กตาหมีโอ้ยข่อยสะออนข่อยก็ดีใจนำค่ะข่อยก็ดีใจที่มีแฟนเพลงที่มีเพื่อนๆพี่ FC ไปให้กำลังใจน้องบ่ว่าน้องสิไปเล่นอยู่ไสหน้าเวทีนี่พี่น้องหนาแน่นเฮาเห็นแล้วเฮาก็ปลื้มใจนะปลื้มใจนำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าลืมเด้อค่ะ วันที่27นี้จบแบบบ่เท่ ถ้าเด้อพี่น้องค่ะไปรับชมไปปั่นวิวไปเป็นกำลังใจให้หนุ่มโจไปเป็นกำลังใจให้บอสโจพี่น้องคะจบแบบบ่เท่วันจันทร์นี้พร้อมกันทั่วประเทศแม่นบ่ค่ะ ถึงว่าข่อยอยู่ในต่างแดนแต่ว่าข่อยก็ส่งกำลังใจเป็นหนึ่งกำลังใจซอยหนุนซอยดันให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เพิ่นได้สร้างผลงานเพลงออกมา ให้เป็นเพื่อนพี่ๆ FC ได้รับชมเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อโจตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ